Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย กลบเกลื่อนด้วยการเงียบ หลายคนมีวิธีแตกต่างไปจากแมกโนเลีย โดยเฉพาะการแก้ปัญหาความไม่เข้าใจกัน ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่สำคัญอะไรในชีวิต เถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง เลี่ยงที่จะพูดก็อาจจะเป็นการดี ทิ้งไว้สักพัก ต่างคนต่างก็ลืม แต่ถ้าเป็นเรื่องจำเป็น หรือปัญหาที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต กระทบต่อจิตใจ หรือทำให้บางสิ่งบางอย่างดำเนินต่อไปไม่ได้ เช่น การทำงานเป็นทีม เห็นไม่ตรงกัน หรือรู้ปัญหาแต่ไม่พูด เก็บซุกมันไว้ จนงานสะดุด สุดท้ายงานไม่สำเร็จผลนั่นแหละถึงรู้ว่าปัญหาเกิดจากการไม่คุยกันในทีมให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ในครอบครัวก็เช่นกัน ลูกบางคนอาจจะอึดอัด คับข้องใจ อยากเล่าอยากบอกใครสักคน แต่เกรงว่าจะทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจถ้ารู้ความจริง เช่นไม่อยากเรียนแล้ว ไม่ชอบสิ่งที่เรียนอยู่ ตั้งครรภ์ อกหัก รักเพศเดียวกัน ติดยาก็ไม่บอก ปลายทางก็คือโรคซึมเศร้า บางคนต้องเผชิญปัญหากับญาติพี่น้องที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ทั้งที่ตัวเองก็เอาตัวไม่รอดเช่นกัน กดดันแต่ไม่สามารถอธิบายเหตุผลให้พวกเขาเข้าใจได้ จึงได้แต่เก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียว เครียดก็กินยานอนหลับ จะได้ไม่ต้องคิดมาก แม้รู้ว่าตื่นมาก็ยังคงเจอกับปัญหานั้นเช่นเดิม หรือคู่ชีวิตที่ไม่สามารถเปิดใจกันได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือแม้แต่เรื่องบนเตียง แต่เลือกปรึกษาพันทิป หรือโพสต์ระบายในกลุ่มปิดใดๆแทน วิธีเหล่านี้เพียงแต่ช่วยให้ได้ระบาย ดีหน่อยถ้ามีคนสนับสนุนความคิดหรือการกระทำของเรา ถ้าไม่มีก็เหมือนถูกด่าฟรีไป และก็ไม่ช่วยแก้ปัญหาจริงๆได้ถ้าไม่คุยกันเลย กลัวแต่ว่าพูดไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆ จึงอาศัยการเงียบแทน แล้วปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังต่อไป เพียงเพราะไม่ชอบความขัดแย้ง สำหรับแมกโนเลียแล้ว หากมีอะไรติดค้างในใจที่ทำให้เราต้องตกอยู่ในความเข้าใจผิด หรือหงุดหงิดรำคาญใจ ต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ถ้าเคลียร์ได้ก็จะรีบเคลียร์ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถูกบั่นทอนไป เพราะการไม่ยอมอธิบายหรือไม่ได้พูดอย่างที่คิด ยิ่งความไม่เข้าใจนั้นทำให้คนเข้าใจเราผิด รบกวนจิตใจจนรู้สึกว่าเป็นขยะทางอารมณ์ เราจะไม่ทิ้งไว้นาน รีบบอกสิ่งที่อยากบอก หรือเคลียร์ข้อสงสัยให้ได้มากที่สุด หากคนคนนั้นเปิดใจรับฟังก็ถือเป็นโชคดีของเราที่ได้พูดออกมา เขาจะแค่รับทราบหรือแสดงไมตรีจิตกลับมาก็แล้วแต่เขา ขอให้ขยะในใจเราลดลงก็พอ เพราะเราเชื่อว่าการกลบเกลื่อนปัญหาหรือความไม่สบายใจด้วยการเงียบ ไม่ทำให้ปัญหานั้นหายไป หนำซ้ำยิ่งนานวันยิ่งทับถมหมักหมมบานปลาย จนยากจะแก้ไข ไม่ใช่เพียงแค่สารภาพเท่านั้น พูดไปเสียตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นบวกหรือลบ ก็ยังดีกว่าทอดเวลาทิ้งไป แล้วพบว่ามันเหลือแต่ผลลัพธ์ที่เป็นลบเพียงอย่างเดียวนะคะ